การจำแนกลักษณะผู้ต้องขังนั้นเป็นหัวใจหลักของงานด้านทัณฑปฏิบัติที่เปรียบเสมือนการติดกระดุมเม็ดแรกของการบริหารโทษเลยก็ว่าได้ครับ เพราะการจำแนกลักษณะผู้ต้องขังจะช่วยให้การควบคุมดูแลและการแก้ไขฟื้นฟูพัฒนาพฤตินิสัยของผู้ต้องขังมีประสิทธิภาพและยังส่งผลไปถึงการเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยเพื่อให้ผู้ต้องขังแต่ละรายได้กลับตัวเป็นคนดีและไม่หวนกลับมากระทำผิดซ้ำครับ โดยการจำแนกลักษณะผู้ต้องขังนั้นจะเริ่มขึ้นเมื่อได้รับตัวผู้ต้องขังจากศาลและผ่านกระบวนการรับตัวผู้ต้องขังตามที่กรมราชทัณฑ์กำหนดเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะจัดทำทะเบียนประวัติผู้ต้องขังรทหนึ่งศูนย์หนึ่งและนำข้อมูลเข้าระบบฐานข้อมูลผู้ต้องขังกรมราชทัณฑ์ซึ่งในทะเบียนประวัติผู้ต้องขังจะประกอบไปด้วยข้อมูลต่างๆ เช่น ข้อมูลพื้นฐานส่วนบุคคล ชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด ข้อมูลครอบครัว ที่อยู่ ข้อมูลเชิงอัตลักษณ์ ได้แก่ ลายพิมพ์นิ้วมือ รูปถ่ายสีด้าน แผลเป็นต่างๆ ข้อมูลแห่งคดี ความเห็นของแพทย์ ข้อมูลการจัดชั้น และการรับทราบข้อระเบียบเบื้องต้นของผู้ต้องขังที่ลงลายมือชื่อรับรองครับ เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่จำแนกลักษณะผู้ต้องขังจะสัมภาษณ์ผู้ต้องขังเป็นรายบุคคลตามแบบการจำแนกลักษณะผู้ต้องขังหรือแบบจนหนึ่งเพื่อให้มีข้อมูลที่จะนำไปวิเคราะห์สำหรับการกำหนดแนวทางการควบคุมและการพัฒนาพฤตินิสัยได้อย่างเหมาะสมรวมไปถึงการจัดทำแผนการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังรายบุคคลหรือที่รู้จักกันในนาม Sentence Plan ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนั้นผู้ต้องขังจะต้องทำแบบประเมินต่างๆที่กรมราชทัณฑ์กำหนดภายใน สี่ สัปดาห์และให้นำข้อมูลที่ได้จากกระบวนการนี้เข้าสู่ระบบฐานข้อมูลผู้ต้องขังของกรมราชทัณฑ์ให้สมบูรณ์ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน จากนั้นจะมีการประชุมคณะทำงานเพื่อจำแนกลักษณะของผู้ต้องขังประจำเรือนจำเดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้งโดยเรือนจำอาจจะเชิญบุคคลภายนอกที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านร่วมเป็นคณะทำงานเพื่อจำแนกลักษณะของผู้ต้องขังด้วย โดยคณะทำงานจะมีหน้าที่ในการนำข้อมูลทุกด้านของผู้ต้องขังมาร่วมกันศึกษา วิเคราะห์ และนำมาพิจารณาในการจัดทำแผนการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังรายบุคคล หรือ Sentence Plan ที่จะเป็นแผนการปฏิบัติทางด้านการควบคุมและการพัฒนาพฤตินิสัยของผู้ต้องขังรายนั้นๆซึ่งในระหว่างการประชุมสามารถนำตัวผู้ต้องขังมาให้คณะทำงานตรวจสอบสภาพร่างกายบุคลิกลักษณะและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมรวมทั้งเปิดโอกาสให้ผู้ต้องขังได้แสดงความคิดเห็นเพื่อร่วมในการวางแผนอย่างเหมาะสมอีกด้วยครับ โดยคณะทำงานจะจัดกลุ่มผู้ต้องขังเพื่อกำหนดระดับความเสี่ยงในการควบคุมเป็นสี่ระดับคือ ความเสี่ยงสูงสุด คือ ผู้ต้องขังโทษสูง มีพฤติการร้ายแรง คดีสะเทือนขวัญประชาชน ผิดวินัยในเรือนจำเป็นต้น ความเสี่ยงสูง คือ ผู้ต้องขังโทษสูงที่กระทำผิดไม่ร้ายแรง แต่ผิดวินัยในเรือนจำ ความเสี่ยงปานกลาง คือกำหนดโทษไม่สูง เหลือเวลาจำคุกไม่มาก ประพฤติดี ไม่ผิดวินัย และความเสี่ยงต่ำ คือกำหนดโทษเหลือน้อย ประพฤติดี ใกล้พ้นโทษนั่นเองครับ และจะจัดกลุ่มผู้ต้องขังเพื่อการแก้ไขเป็นสี่กลุ่ม คือ กลุ่มที่มีแนวโน้มไม่กระทำผิดซ้ำ เช่น ผู้ต้องขังกระทำผิดครั้งแรก ประมาท บันดาลโทสะ ไม่ใช่อาชญากรโดยสันดาน กลุ่มที่สามารถแก้ไขได้ คือ กระทำผิดครั้งแรก หรือกระทำผิดไม่เกินสามครั้ง มีความสำนึกผิด และไม่ใช่อาชญากรมืออาชีพ กลุ่มที่ยากต่อการแก้ไข คือ กระทำผิดมากกว่าสามครั้ง เป็นอาชญากรโดยสันดาน ขาดการสำนึกในการกระทำผิด และกลุ่มพิเศษ คือ ผู้ต้องขังต่างชาติ ผู้ต้องขังเจ็บป่วย ผู้ต้องขังพิการ ผู้ต้องขังสูงอายุ และผู้ต้องขังที่มีความหลากหลายทางเพศ ซึ่งหลังจากการจำแนกลักษณะผู้ต้องขัง จัดทำแผนการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังรายบุคคลหรือ Sentence Plan เรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายในเรือนจำ ต้องรับตัวผู้ต้องขังและควบคุมดูแลผู้ต้องขังตามแผนที่คณะทำงานได้กำหนดไว้อย่างต่อเนื่อง เมื่อการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังผ่านไปตามแผนที่กำหนดไว้แล้ว อย่างน้อย หก เดือน ให้เจ้าหน้าที่ที่ควบคุมดูแลผู้ต้องขังนั้นดำเนินการติดตามผลผู้ต้องขัง โดยใช้แบบติดตามผล การจำแนกลักษณะผู้ต้องขัง หรือแบบจนหนึ่งทับสี่ โดยเจ้าหน้าที่จำแนกลักษณะผู้ต้องขังจะเป็นผู้ประสานงาน และสรุปข้อมูลเสนอต่อผู้บัญชาการเรือนจำ หรือผู้อำนวยการทัณฑสถาน ส่วนในกรณีปฏิบัติตามแผนที่กำหนดไว้ยังไม่ครบ หก เดือน แต่พบปัญหาในการปฏิบัติ ให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง แจ้งเจ้าหน้าที่จำแนกลักษณะผู้ต้องขัง เพื่อรีบจัดทำข้อมูล ประกอบการพิจารณาปรับเปลี่ยนแผนการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังรายบุคคล หรือ Sentence Plan โดยนำผู้ต้องขังดังกล่าวเข้ารับการจำแนกลักษณะผู้ต้องขังซ้ำ พร้อมทั้งนำข้อมูลเสนอต่อคณะทำงาน ในการพิจารณาปรับเปลี่ยนแผนการปฏิบัติให้เหมาะสมต่อไปครับ ขั้นตอนสุดท้ายก่อนปล่อยตัว เมื่อผู้ต้องขังเหลือโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน ให้เรือนจำจัดทำแผนหรือโครงการเตรียมความพร้อมก่อนปล่อย โดยใช้ข้อมูลที่ได้จากแบบเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยผู้ต้องขัง และให้ประเมินความเสี่ยงในการกระทำผิดซ้ำ ด้วยแบบประเมินที่กรมราชทัณฑ์กำหนด เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับผู้ต้องขังในด้านต่างๆ และให้เจ้าหน้าที่จำแนกลักษณะผู้ต้องขัง ประสานกับฝ่ายสังคมสงเคราะห์หรือศูนย์แคร์ของเรือนจำเพื่อใช้เป็นข้อมูลพื้นฐานในการสงเคราะห์ผู้ต้องขังก่อนและหลังปล่อยตัวเป็นรายบุคคลอย่างเหมาะสมครับ และทั้งหมดนี้ก็คือขั้นตอนและความสำคัญของการจำแนกลักษณะผู้ต้องขัง เพื่อเป็นการคืนคนดีมีคุณค่ากลับสู่สังคมนั่นเองครับ หากท่านผู้ชมท่านใดมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่กรมราชทัณฑ์ตามช่องทางต่างๆที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลยนะครับ
และยังสามารถติดตามชมคลิปวิดีโอภารกิจอื่นๆของกองทัณฑปฏิบัติได้ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้เลยค่ะ